สามารถอั้นได้แบบ3วัน7วันอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่ม่อนทานไฟเบอร์มันกลายเป็นม่อนท้องเสียลำไส้สกปรกแล้วมันดูดซึมของเสียขึ้นมาที่ใบหน้าอีกก็ทำให้ม่อนเป็นสิวเรื้อรัง สังเกตได้ว่าสิวบริเวณกรอบหน้าที่เราเป็นอักเสบสิวเรื้อรังอะค่ะมันดีขึ้นแล้วชื่อม่อนนะคะเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะที่มีปัญหาของการขับถ่ายในเรื้อรังมากสามารถอั้นได้แบบ3วัน7วันอย่างเงี้ยค่ะแบบที่ไม่ถ่ายเลยถ้าสมมติเดินทางไปไหนมาไหนแบบเป็นอาทิตย์อะคือม่อนอั้นได้เลยค่ะจนม่อนอะพยายามสรรหาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายทั้งตัวไฟเบอร์เองซิมไบโอติกเองโปรไบโอติกเองหรือว่าพวก ACV ที่แบบเป็นน้ำเพื่อทานชงทานนะคะสรุปแล้วก็คือมันไม่ตอบโจทย์ม่อนเลยเพราะว่าเวลาที่ม่อนทานไฟเบอร์มันกลายเป็นม่อนท้องเสียแล้วม่อนต้องขับถ่ายแบบวันหนึ่งอะม่อนต้องให้เวลาอยู่บ้านเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชินกับการเข้าห้องน้ำในที่สาธารณะเลยแล้วก็เลยต้องให้เวลากับการเข้าห้องน้ำอะ1วันไปเลยเพื่อที่จะแบบถ่ายแล้วก็กลับมานอนปวดบิดแล้วก็กลับไปถ่ายใหม่อีกรอบในแต่ละวันนี้ค่ะมันจะวนอยู่แบบนี้ค่ะแล้วก็มันทำให้ค้นหาแล้วว่าการที่ไม่ถ่ายเนี่ยมันส่งผลกับอะไรบ้างก็คือลำไส้สกปรกแล้วมันดูดซึมของเสียขึ้นมาที่ใบหน้าอีกก็ทำให้ม่อนเป็นสิวเรื้อรังตัวชูมี่อะค่ะม่อนเริ่มทานมากระปุกแรกนะคะยังไม่หมดนะคะแต่ว่าเม็ดแรกที่ม่อนทานอะแล้ววันรุ่งขึ้นม่อนถ่ายแล้วขับถ่ายแบบไม่ได้ปวดบิดไม่ได้ถ่ายแบบท้องเสียไม่ได้ถ่ายที่ทำให้ม่อนรู้สึกว่าม่อนต้องใช้เวลาแล้วหลังจากนั้นม่อนก็ทานเรื่อยๆทุกวันก่อนนอนวันละ1เม็ด1เม็ดควบคู่ไปกับตัวผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ทานนะคะตัวเสริมภูมิตัวบำรุงผิวนู่นนี่นั่นก็คือสามารถทานน้องชูมี่ร่วมได้ด้วยเลยหลังจากที่ทานนะคะตอนนี้ค่ะรูทีนของม่อนเปลี่ยนไปตรงที่ว่าตื่นเช้ามาม่อนรู้เลยว่าเดี๋ยวฉันจะไปเข้าห้องน้ำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ่ายปกติแล้วก็ทำงานได้ทั้งวันโดยที่แบบไม่เสียเวลางานไม่กินเวลางานแล้วก็ไม่กินอื่นๆบวกกับสิ่งที่ได้แล้วก็เห็นได้ชัดก็คือตัวของสิวเรื้อรังที่ม่อนเป็นนะคะจากเมื่อก่อนที่ม่อนเป็นสิวนะคะเป็นสิวหนักมากและเป็นสิวเรื้อรังมานานนะคะจากที่สังเกตนะคะหลังจากทานน้องชูมี่แล้วขับถ่ายเป็นปกติอะค่ะสังเกตได้ว่าสิวบริเวณกรอบหน้าที่เราเป็นอักเสบสิวเรื้อรังอะค่ะมันดีขึ้นแล้วก็จากที่เป็นแบบนี้เมื่อก่อนนะคะตอนนี้ก็คือจับแล้วแบบมันเนียนมากจนตอนนี้แค่แบบเหมือนเราแค่หาสกินแคร์ตัวรักษารอยแดงรอยดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้หายโดยที่แบบสิวอักเสบมันก็ไม่ผุดขึ้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝากถึงสาวๆนะคะที่มีปัญหาท้องผูกเรื้อรังมีสิวเรื้อรังแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการตกขาวนะคะให้ลองทานน้องชูมี่นะคะแค่วันละ1เม็ดก่อนนอนนะคะตื่นมาก็คือสวยใสปริ้งเลยค่ะ